เดี๋ยวตามรถนี่ไปได้เลย ไม่ต้องนี่ปล่อยไปก่อน
ไปกันนะ
อย่าเพิ่งออก ไป หักขึ้นเลย ให้มันข้าวให้เสร็จเข้าใจไหมให้ไปอยู่นะ
อ๋อปักเตียงพอดีเลยเนี่ย ไอ้ปีนี้มาแล้ว ต้องไปหน้าอีกได้เห็นเชียงเชียง มุมบังแป๊บนะ
ไอ้นี่นาย ลุนมาตั้งแต่นี่ อย่าบอกนะว่าลุนเข้าไปนี่
เออ
มาลง ขับรถเองกัน
เดี๋ยวครับไม่รู้
ไปกล้าไป
ไม่ต้องอะไรเยอะ
Hello?
Hello. Stop the car.
Yes.
Okay. Come here. Come. Come here.
นี่ใจในรถนะ นะครับ จำได้ Go เลย Where you from?
Ukraine.
Ukraine. โอเคอันนี้จัด
เบียร์ไอ้อ้วน ไอ้นี่อ่ะมีอยู่ในเครื่อง
ทำมาเรา เดิน
Can I take my phone, please?
No,
What?
I keep an evidence.
About what?
You working.
I'm working.
I record and video you.
Me?
You not stop and see you. อยากไหม
Okay.
You not joke. Not joke.
Open the back
No joke.
Open back.
ที่คน ตัว
Can you?
Put.
What? I have cigarette only.
Cigarettes only, my friend.
คนในรถไหม
Can a little bit up? It's tight, tight.
No.
กลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยมันเริ่มเข้ามาทำนานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วนะ พวกนี้ทำเกี่ยวข้องกับอะไร
ระบบไฟ
ระบบไฟนะ เขาเป็นผู้รับเหมาเองถูกต้องไหม ใช่ใช่ไหม
เร่งดัง
คือ พวกนี้เนี่ย มาทำในกลุ่มของสัญชาตินี้เลยหรือว่าไงครับ
สัญชาติ
อาเซอร์ไบจาน
ผมไม่แน่ใจว่ามาจากอาเซอร์ไบจานหรือยูเครน
พูดดังๆได้เลยไม่เป็นไร
ดังๆเลย
อาเซอร์ไบจานกับยูเครน เขารับ เหมาพวกระบบไฟฟ้าทั้งหมดถูกต้องไหม
ใช่
คือ ไอ้เคสแบบนี้มันเกิดขึ้นด้วยการร้องเรียน
ครับ
นะครับเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าอาชีพพวกนี้เป็นอาชีพของคนไทย ถูกต้องไหม ฉะนั้นแล้วก็ ชุดก่อนหน้านี้ได้ดูข่าวไหมที่โดนจับไปอาเซอร์ไบจาน
เดินมา
นั่นแหละก็นี่ชุดเดียวกันถูกต้องไหม ก็มาตัดหน้าของ แรงงานไทยมาตัดหน้าพวกเราถูกต้องไหม ฉะนั้นแล้วก็ ความผิดมันชัด ก็เห็นอุปกรณ์ <coughs> ก็พี่ตามตั้งแต่ไปซื้ออุปกรณ์เอง นะครับ จนมาถึงที่นี่
ครับ
ทีนี้น้องอธิบายให้พี่ฟังดีว่าเรื่องราวพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงที่เข้ามาทำที่นี่
เขา เข้ามาทำเองซื้อของอะไร
ซื้อของอะไรเองด้วย
ใช่
ยังไงต่อ
แล้วก็เขาก็นั่นแหละทำอะไร
ทำเอง
ครับ
ปกติจะเป็นช่างชาวต่างชาติหมดเลยถูกต้องไหม
บางทีก็เป็นชาวต่างชาติแล้วก็ให้ลูกน้องเป็นพม่า
ให้ลูกน้องเป็นพม่า
เป็นกรรมกรไปช่วยดึงสายไฟ
ไปช่วยดึงสายไฟ
ครับ
ไอ้ชุดนี้มันรับเหมามากี่เจ้า ที่น้องทราบ
มันรับเหมา <coughs> มากับ
ใช่ไหม ไอ้โครงการนี้มันของคนชาติอะไร
ของ ผมไม่แน่ใจว่าของรัสเซียหรือของยูเครน
รัสเซียหรือยูเครน แต่น้องที่น้องเห็นเนี่ยคือเขาเข้ามารับเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าทั้งหมด
เขาทำเอง
เขาทำเองเลยนะ พฤติกรรมมันคือแย่งอาชีพคนไทยชัดเจน ใช่ไหมเหมือนเราเป็นช่างไฟอย่างนี้แล้วเราเสียผลประโยชน์ ถูกต้องไหมคนไทยเราไม่ได้ทำเพราะฝรั่งติดต่อฝรั่งกันเอง จริงไหม นะก็ขอบคุณมากนะครับโอเคครับ
I'm sure.
ฮะ
I'm sure.
You sure?
Yeah, I'm sure that I come here like tourist. I'm not work here.
แล้ว you come to and the company อ่ะ
And
Which company?
why did you go to the shop?
What I do?
Hardware shop. Why?
Which shop?
Why?
Hardware shop at the curve of the road. Why?
Why I go there? Because this is my friend. I need to meet with him and he will show me the house where I can buy it. That's it. So what?
Okay.